เอาสวัสดีครับ มาแล้วมาแล้ว เอาถึงอู่แล้วครับ เฮ้ย โนอา ชาติท่อนมันเลิกหน้าตอน
เจอทำลายจีโน่
จับจุยลึกดะท่านจุยลึกดะท่าน
ปรับกันนั้นสันว่าเออปรับกันซะ เฮียเฮียเฮียซะ
เออ นี่
พอยัง พอ
ว่าปาร์บอ <laughs> เอา อันนี้ก็มาถึงแล้วครับ แม่มาโดนไอ้หลังคาป้ายบ้านเขาอีก นี่ขับรถไม่มีการระมัดระวัง เฮ้ยไอ้นุ้ยจะยกยกตรงไปไหน เสร็จเจ้า jcm เราก็ตัดแล้วครับ
ไอ้ไม่เห็น ไอ้นะไอ้เนี่ยยกยก ยกไปข้างล่าง วัดจบ
อันนี้ก็จะเป็นหัวเก่านะครับ หัวตัวนี้เราก็จะเอาออก เอาไปถอดหมวกเอาไปใส่ไอ้คันสีน้ำเงิน นะครับอันนี้ก็เอาไปใส่ได้ ส่วนราวกระจกอะไรเนี่ยก็ถอดออก
เอาดิขาดออกไปตัดวะ เราแม่ได้มั้ย ไม่เกี่ยว
ตัดไปมันโล่งเพราะเพราะว่าคันซีตัวนี้เขาแปลงมาแล้วครับ นี่แปลงมาเรียบร้อยแล้วแต่ก่อนเป็นหัวยาวนะครับแต่เป็นหัวยาวก็จริงแต่ว่า เขาแปลงใส่เป็นเนี่ย หัว ตัวนี้ไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวนี้มาก็ ไม่ค่อยแปลงเยอะเท่าไหร่แค่ขยายคันซีเอา
เลยยกเลย
นี่จำหน่อย เดี๋ยวจะทำการยกลงครับเอ้ยจำจุยโยยางตุกก้อน
นี่นายนี่นาย
เวียงมานี่
เออยก เลย ไปเก่งไป
จับตามไอ้ก้อนจับตามมา
ไปไปไป แต่ไหนลาเลย เลยหมุนไปเลย จากที่เบ้า ไป ไป ไป
วิลกบาลมาแน่เลยเด้อ เอ้ยมันโดนอะฮุบไปโน่นอีก เลิกยกยก
ยกยก ยกอีก
ล้างอ่ะต้นล้างตัวเตี้ยอย่างนี้นะมวยมันเนี่ย ขึ้นไปวะ เออเนาะช่างก็เฉพาะช่างเลย จับวะจับดึงออกไปเอาตามไปหมุนหัวมานี่เลยหมุนมาทางนี้เลย เฮ้ยลูกพี่เอายางขึ้นดิ มา เอาวางถึงที่อย่างปลอดภัยเดี๋ยวเอาไอ้ หัวเก่าขึ้น อันนี้ก็จะยกไอ้หัวเก่าลง เอาไอ้ไอ้รองอันเดียวพอ
นี่ได้ไหม พวกสองอ่ะคนคู่อ่ะถ้าจะไม่แบบเดียวอายุ
เอาเอาหัวเก่าลง นี่ แก่แล้ว พักผ่อนก่อน เดี๋ยวจะใส่หัวใหม่ครับ
ไม่ยกยกลงไว้เลย
ยกดูที่ว่ามันติดตรงไหน
ต้องใส่ข้างหน้าไง
อ๋อทำการตัด ตรงไหนที่มันนี่ก็ตัด
ไม่มันช้อนลงหน้าเนี่ย แล้วไม่ได้ไม่ได้สูงแล้ว แต่ปัญหาต้องหาช่างมาทำให้เขาด้วย ลุงจะย้ายบ้าน
น่าโกนมาได้กี่เลยมันนำมาเธอกี่ อันนี้ก็ตัดเลยครับเอาแก๊สตัด ช่างนี้ส่วนมากจะไม่ค่อยถอด สั่งตัดอย่างเดียว นี่ช่างปากีสถาน นี่หัวหน้าช่างเขานี่ <laughs> อันนี้จบมาจากปากีสถาน นี่ไอไอไออะไรไอไอไอสั้นโต ยาวตัดนี่ถนัดนักนี่ ตัดอย่างเดียวครับ กุญแจจะใช้ส่วนน้อย เอาโยกดูหน่อย ขยับขยับดูก่อน ระวังเลยหม้อน้ำนะต้น ปิดตำนานครับปิดตำนานเจ้าลายไฟ jcm ลายไฟ ปิดตำนานแล้ว เดี๋ยวจะใส่เป็นโปรเฟีย
หอยแฉลงมาได้หอย
ยกให้พ้นเลยยก
ยกยกยก อ่า
แล้วตีเลือกก่อน เอา ได้แล้ว อันนี้เป็นหัวเก่าครับ เอาลง พอ ด่าตัวด่าด่าตัวมาปุ๊บมันก็จะ
ฮัลโหล
อ๋อปิดตำนานเจ้าลายไฟครับ ลงเลยลงเลย อ๋อส่วนคลิปนี้ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ โอ้ นี่ เครื่องเดี๋ยวเรามาล้างเครื่องอีก อ๋อสวัสดีครับ